เฮ้ยนานๆเจอทีวะส้มขาวเป็นไง อ่ะลุยกันต่อเนื่อง3คันติด ต่อจาก2คันที่แล้วมาคันนี้ต่อเลยคันนี้ถอดพักเท้ามาเพราะเตรียมจะขนขึ้นรถ คันนี้เป็นสีเป็นเวฟ 125R สีส้มขาวชุดสีเป็นชุดสีแท้ทำสีนะงานสีโคตรเหมือนมาดูนี่มาดูใกล้ๆเพิ่มมาดูใกล้ๆเป็นงานสีแท้นะและดูไฟหน้าไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่ดูเป็นส้มมุกทองนะสีเหมือนเลย นี่เป็นไงเป็นไง จ้าปะ คันนี้เป็นสไตล์แบบว่ายังไงอะ เป็นสไตล์แบบว่าเรียบๆไม่มีอะไร เน้นทำใหม่ เน้นทำใหม่เนาะก็ แต่คันนี้เป็นรถเดิมมาแบบว่าทะเบียนอะไรจดใหม่หมดเลยนะเป็นภาษี67นี่67ธันวาเอาไปใช้ยาวๆเลยสบายๆนี่งานสีเขาเก็บมาให้เรียบร้อย สีถังคันนี้เก็บให้เรียบร้อยครับผมโช้คหลังใหม่อะไรใหม่เนาะยางหลังใหม่ คันนี้ไม่มีอะไรมากเน้นเดิมแต่ว่าสวยลงตัวนะโดยรวมผมชอบ มานี่เป็นไงวนมางี้หน่อยแต่อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ล้อเป็นล้อ หลังเต่างานเก่า หลายอิฐ โอเค สีทองหายากนะพักเท้านี้ถอดไว้เตรียมจะยกขึ้น นี่คันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปติดตามชุดใหม่ที่กำลังจะขึ้นอีกว่าจะเอาใครอยากชมสีอะไรลอง คอมเมนต์กันมาอะไรกันมานะเดี๋ยวผมจะทำให้ถ้าทำได้นะเดี๋ยวจัดการให้เลยดูเรื่อง